ส่องเลขบ้านเจองูเหลือมเขมือบแมวเลื้อยไม่ไหวนอนย่อยบนกำแพง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พบงูเหลือมขนาดใหญ่นะคะ ไปแอบกินแมวนะคะ เลื้อยไม่ไหวนะคะต้องนอนย่อยบนกำแพงนะคะ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสว่างรัตนตรัยธรรมสถานสระบุรีนะคะรับแจ้งขอความช่วยเหลือ จากนายศักดิ์ชาญพรมเขียวอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะว่ามีงูเหลือมขนาดใหญ่นอนอยู่บนกำแพงบ้านนะคะซึ่งบ้านเลขที่ก็คือ ยี่สิบทับหนึ่ง นะคะซอยห้าถนนพหลโยธินตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะพบว่าเป็นบ้านสองชั้นนะคะพบงูเหลือมขนาดใหญ่นอนนิ่งอยู่บนกำแพงนะคะซึ่งไม่สามารถจับได้นะคะเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาเพียงคนเดียวนะคะแต่ว่างูมันมีตัวขนาดใหญ่นะคะ แต่เจ้าของบ้านและก็ลูกชายได้ให้การช่วยเหลือช่วยกันจับงูนะคะเจ้าหน้าที่จึง ได้ลงมือจับงูนะคะ โดยใช้อุปกรณ์ในการจับงูเป็นบ่วงเชือกคล้องคองูนะคะแต่ขณะกำลังดึงงู ลงมานั้น งูดิ้น แล้วก็เลื้อยลงไปที่กำแพงนะคะ เข้าไปอยู่ในซอกแคบๆนะคะทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยจับด้วยความลำบากนะคะพยายามเอาบ่วงเชือกเข้าไปคล้องที่คอได้ แต่ก็ลากออกมาด้วยความลำบากนะคะเนื่องจากสู้แรงงูไม่ไหวนะคะเพราะมาคนเดียวนะคะ เจ้าของบ้านนะคะสองพ่อลูก จึงช่วยเจ้าหน้าที่จับงูนะคะ ช่วยกันดึงขึ้นมานะคะ แต่งูเหลือมก็ดิ้นแล้วก็รัดไม้นะคะเจ้าหน้าที่จึงใช้ไม้ กดตรงคอไว้แล้วก็เอาถุงมาแนบกับพื้นแล้วก็ ดันงูเข้าไปในถุงได้สำเร็จนะคะ โดยงูเหลือมตัวดังกล่าวนะคะมีขนาดความยาวประมาณสี่เมตรเลยนะคะใช้เวลาในการจับประมาณสามสิบนาทีนะคะ จึงสำเร็จนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่จึงนำงูขึ้นรถเพื่อไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ ด้านเจ้าของบ้านนะคะคือนายชาญศักดิ์เล่าว่าขณะลูกชาย นอนอยู่ที่ชั้นล่างนะคะอยู่ติดกับกำแพงที่งูนอนอยู่ลูกชายได้ยินเสียงหมาเห่าข้างนอกห้องจนผิดสังเกตนะคะ จึงเปิดหน้าต่างออกมาดูลูกชายจึงตกใจนะคะเมื่อเห็นงูขนาดใหญ่นอนอยู่บนรั้วกำแพงรีบวิ่งมาบอกพ่อเลยนะคะ แล้วก็ออกมาดูก็เห็นงูนอนอยู่บนรั้วกำแพงนะคะจึงแจ้ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับนะคะ เนื่องจากแมวของเพื่อนบ้านได้หายไปหลายตัวแล้ว วันนี้เจ้างูเหลือมนี่คง กินแมวไปแล้วนะคะจึงมานอนย่อยบนกำแพง พอเคลื่อนไหวไม่ได้นะคะ จึงมานอนย่อยบนกำแพงอย่างที่เห็นนี่นะคะ เห็นแล้วก็ หวาดเสียวนะคะ แน่นอนนะคะ บรรดาคอหวยนี่ส่องเลขที่บ้านแน่นอนนะคะ นั่นก็คือเลขที่บ้านนะคะ สองศูนย์นะคะหนึ่งนะคะ สองศูนย์ทับหนึ่งนะคะ ซอยห้านะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจ้าของบ้านอายุ สี่สิบ ปีนะคะ นี่เลยนะคะ ใครเห็นแบบนี้ก็ต้องตกใจแน่นอนนะคะ งูขนาดใหญ่มันนอนอยู่ตรงหน้าบ้านตรงหน้าต่างพอดีเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ สวัสดีค่ะ